สวัสดีครับเช้านี้เรามาทำกระเพาะปลาหนังหมูกินกันนะครับ อันนี้น้ำเดือดได้ที่แล้วเราใส่หนังหมูไปแล้วปรุงไปแล้วนะ นี่เดือดเลย ขั้นตอนต่อไป นี่ครับหนังหมูนะจริงต้องเป็นกระเพาะปลานะแต่ว่ามันแพงไงผมก็ซื้อหนังหมูมา30 บาทนะ นี่ครับหนังหมูมาหั่นนะครับผม หนังหมูที่เขาฟอกมาแล้วนะครับ ไม่ใช่หนังหมูที่เขาแบบ ที่มาทำแหนมนะไม่ใช่นะครับคนละอย่าง นี่อันนี้น้ำเดือดแล้ว ผมก็จะใส่ อันนี้จะได้เห็น ใส่แป้งมันลงไปนะครับ ข้าวเหนียวพอดีพอดี ดูความเดือดเขานะครับ อยากกินมากเลยครับผมอยู่บ้านผมก็ทำบ่อยแต่ผมจะทำเป็น กระเพาะปลาแท้นะ อันนี้ไม่มีผมก็มันก็มีนั่นแหละแต่มันแพงผมใช้หนังหมูแทนใช้ได้เหมือนกันนะ นี่ แล้วก็ปรุง ซีอิ๊วขาวลงไปหน่อยนะครับจริงต้องมี ซอสจิ๊กโฉด้วยนะแต่เราผมไม่มีเก็บซื้อไง หมดขวดไปเลย ต้องใช้ซอสจิ๊กโฉ รู้สึกว่าจะ ล้นมาก <laughs> ใส่ลูกชิ้นไป พวกเครื่องพวกนี้เราจะใส่อะไรก็ได้แล้วแต่เรานะใส่ลูกชิ้น ใส่ไก่ลงไปได้หมดนะครับ ผมว่ามันน่าจะล้นเกินไปนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะตักน้ำออกหน่อยนึง แต่จริงผมต้องใช้หม้อนั้นใช่ไหมหม้อนั้นมัน ทาแกงส้มอยู่ไงผมกิน3 มื้อแล้วไงเช้ากลางวันเย็นแต่ก็ยังเหลืออยู่ผมเลยเก็บไว้ เลยขี้เกียจเป็นหม้อเลยใช้ซึ้งแทนนะครับ ซึ้งแทนก็กะน้ำไม่ค่อยถูกเลย มันจะล้น เดี๋ยวแบ่งออกก่อนหน่อยก่อนเดี๋ยวเติมที่หลังได้ อันนี้ผมประยุกต์นะผมใส่ลูกชิ้นนะครับ ก็จริง แล้วแต่เราจะใส่อะไรก็ได้ครับมันคล้ายๆกับกระเพาะปลาน้ำแดงแหละ ผมทำมาหมดแล้วอาหารพวกนี้ นะครับทำไม่รู้จะทำยังไงละ อาหารที่มีอยู่ในประเทศไทยแทบจะทำมาหมดทุกอย่างแล้วจริงๆนอกจากอาหารพื้นบ้านจริงๆผมยังไม่เคยทำ เป็นพันเมนูบ้าเปล่าทำมาเป็นพันๆเมนูอะคิดดูแล้วกันนะ นี่ออกเลย เดี๋ยวน้ำนี่ผมเติมที่หลัง ผมกะหม้อไม่ถูกไงมันเป็นซึ้งไง เดี๋ยวผมก็จะใส่ เนื้อไก่ฉีกนะครับแล้วก็เลือดลงไปเลย แบบนี้ แต่จริงมันต้องมีหน่อไม้ <laughs> หน่อไม้ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องมีไอ้ เห็ดหอม แต่ผมไม่ต้องลงทุนเลยขนาดนั้นหรอกเอาแค่นี้พอ นะครับ แค่นี้ก็ทานได้แล้วผมอะ นี่กระเพาะปลา เดี๋ยวผมก็ใส่ โรยผักชีหน่อย ครับมากินข้าวกันมากินข้าวเด็กกินกระเพาะกันตอนเช้า ส่วนเครื่องปรุงเราก็ปรุงเองก็ได้นะพริกน้ำปลาน้ำตาลปรุงข้างนอกเอาแล้วแต่เรานะครับ แล้วก็จะประมาณนี้แล้วก็จะใส่ หอมผักชีแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ โอเคครับ สวัสดีครับ